สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำยำมาม่าหมูสับลูกชิ้นแน่นๆค่ะ รสชาติเผ็ดเปรี้ยวหวานค่ะ เมนูดีนะคะ ใครๆก็ชอบค่ะ เพราะว่าทำง่ายจริงๆเลย มาดูส่วนผสมกันค่ะ เรามาเริ่มหั่นมะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศวันนี้ใช้2ลูกนะคะ ตามด้วยผักกะหล่ำปีแล้วก็หอมใหญ่ค่ะ หอมใหญ่เพื่อนๆจะหั่นชิ้นใหญ่กว่านี้ก็ได้นะคะ เวลาเราหั่นผักทั้งหมดแบบนี้นะคะ ประหยัดเวลามากๆเลยค่ะ มันจะดีมากๆเลยนะคะ อยากใช้อะไรก็หยิบมาเลยค่ะ มะนาวค่ะ ใช้ประมาณ2ลูกนะคะ ลูกชิ้นวันนี้ก็ใส่2สีค่ะ เพื่อเพิ่มสีสันให้กับยำของเราวันนี้นะคะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ต้มน้ำให้ร้อนก่อนค่ะ เส้นมาม่าของเราวันนี้นะคะ ใช้1ห่อค่ะ น้ำร้อนแล้วนะคะ ใส่หมูสับลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยเกลือนิดนึงนะคะ ลูกชิ้นค่ะ ลวกให้สุกนะคะ แล้วก็ผักกะหล่ำปี สุดท้ายก็คือเส้นมาม่าค่ะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ใส่พริกลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะ ประมาณ3ช้อนนะคะ ไม่ต้องเต็มมากค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ ตามด้วยมะนาวค่ะ ใส่มะเขือเทศกับหอมใหญ่ลงไปเลยนะคะ ตามด้วยหมูสับแล้วก็เส้นมาม่าของเรานะคะ ตามด้วยลูกชิ้นค่ะ ผักกะหล่ำปีแล้วค่ะ แล้วก็คลุกมันให้เข้ากันนะคะ สุดท้ายค่ะ โรยผักชีค่ะ สีสันน่าทานมากๆเลยนะคะ เริ่มตักใส่จานเลยค่ะ เมนูของเราวันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ พบกันในคลิปหน้าค่ะ